รื่องนี้นะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องช่องเขาไม่สะอาดอย่างนั้นอย่างนี้ ดูสกปรกอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ไม่ดูสารรูปตัวเอง ไม่ดูหนังหน้าตัวเอง ทำกึกซึกกักซักนะครับ เหมือนยาจก เหมือนขอทานนะครับนะ ดูผมดูเผ้านะ โอ้ กระเซอะกระเซิงบัดนี้ ฟันก็เหลืองทีนี้ โอ้ย นะครับ เป็นผู้หญิงอะไรนะครับเนาะ ใครจะไปเอาครับแบบนั้นนะ สกปรก ซกมกนะครับเนาะ ไล่ก็พอแฮงแล้วบัดนี้ ผมก็บ่หวี หีก็บ่ล้าง แข้วก็บ่สี โอ้ย ตายแล้วชีวิตนะครับ แล้วมาซกมกนะครับนะ นะครับ พี่น้องเอฟซี มันเป็นแบบนั้น สกปรกซกมกนะครับนะ เป็นผู้หญิง โอ้ ดูสภาพสิ มันดูไม่ได้นะครับ เขาไปบ้านมัน โอ้ย นะครับ มันกลิ่นอะไรตัวกลิ่นอะไรนะครับนะ วันๆ ไม่ทำห่าอะไรทีนี้ ฟันเหลืองดูดบุหรงดูดบุหรี่อีกทีนี้ หีตีเหม็นหีอีกทีนี้ โอ้ย อีเวรนะครับนะ อีส้นตีน เห็นไหมล่ะ มันเป็นแบบนั้น การที่ออกมาพูดถึงเขาอะไรครับ เพื่ออะไร หาแดกหากิน ออกมาพูดเพื่อคอนเทนต์ คนป่วยจิต คนป่วยใจบ่ ถ้าเป็นลูกมันนี่ โว้ย แตะไม่ได้นะ อย่างที่หลานนอกไส้มัน ทนวยสุดหล่อน่ะ มันทนวยสุดหล่อไปโกงเงินเขามา มันยังบอกว่าไม่ผิด มันบอกว่าไม่ได้โกง มันบอกให้โดยเสน่หา โว้ย ใครจะไปให้โดยเสน่หาเยอะขนาดนั้น <coughs> ถ้าไม่มีการทำธุรกิจกัน หนาวหนาว แต่น้ำบ่ได้ ฮ่าฮ่า เอาก็ต้มน้ำอาบพี่เอ้ย <coughs> ต้มน้ำอาบเอานะ มันหนาวก็เข้าใจดอก ขนาดบ้านเฮาเนาะ หนาวส่ำนี้ก็ยังพอแฮง ปานนั้นยังว่า 10 กว่าองศา 11 องศาตายพอดี <laughs> นะครับ พี่น้องเอฟซี ขนาดลูกค่อยยังเลิก ฮะ ยังกินเลยปลาร้าช่างตั้ม เป็นลูกครึ่งด้วย ใช่นะ ทุกวันนี้เขาไปใส่ยำ ไปใส่นั่นใส่นี่ เขาดัดแปลงไปใส่ให้มันก็อร่อยไง มันกลมกล่อมไง มันนัว เข้าใจบ่ มันนัว นะ คุณนิพา มันก็ผ่านการพาสเจอไรซ์ทุกสิ่งทุกอย่างนะ นะ การต้ม การหมัก การนั่น การนี่ ใช่ไหมล่ะ เขาต้มเรียบร้อย บ้านค่อยก็หนาว วันนี้ 1 องศา โอ้ย ตายแล้ว <laughs> พอบ่อยากเว้านะ เรื่องหนาวนี่นะ มันเจ็บกระดูกครับ พี่น้องเอฟซีนะ มันขี้คร้านลุก ห่มผ้าจิกหัวจิกตีนอย่างเดียวเลย <laughs> นะ เอาดันๆ 300 ไลค์ มันไม่มีอะไรจะพูดไง อิจฉาเขาแล้วครับ บ่ เจ้าอาบน้ำทุกวันบ่ แต่มันอิจฉาเขา ลูกนอกไส้มันขายไม่ได้เหมือนเขาไง ตอนนี้ก็อะไรครับ ขอทาน ขอทานครับพี่น้อง ป้าน้อยสวัสดีครับ <laughs> ขอทาน <laughs> เอาขายแพงเนาะ กางเกงอะไร กางเกงผ้าอะไรนั่นน่ะ ตัวละ 250 เอามาตัวละ 25 บาท เออ นะครับ เอามาตัวละ 25 บาท 50 บาท เอามาขาย 250 โอ้ย นะครับ มึงคิดว่าเขาโง่ บอกเขาไม่ได้โง่ <coughs> ฮะ บ้า อะไรนะ ยานแปรงฟันทุกปี โอ้ย ปีหนึ่งอาบเทื่อนึงบ่ โอ้ย จะไปลงผายน้ำล้นเนาะ ปลาคือสิตายหมดเนาะ <laughs> อันได้หลิ้นน้ำนะคือสิเอาหัวปุ่มคือเป็ดนี่เนาะ อ๋อ ปูลูลุบ ปูลูลุบอยู่เนาะ คือเป็ดนี่แหละเนาะ <laughs> จะอาบลงผายแล้วปลาตายหมดวังอยู่เนาะ <laughs> เห็นบ่เป็ดหลิ้นน้ำอะนะ มันเคินเด้ <laughs> บ่เคยเจอน้ำจักเทื่อแหม <laughs> จะลงผายน้ำล้นปลาตายหมดวังเลยครับ <laughs> ก็สิหลิ้นน้ำคือเป็ดนี่เนาะ โอ้ย ตายแล้วนะครับนะ อาบน้ำปีละเทื่อบ่ แต่ยามสงกรานต์ <laughs> มันเปลืองน้ำบ่ โอ้ ประหยัดเงิน โอ้ย ตายแล้วชีวิต <laughs> พี่กับใหม่วะนี่ ก็สิมุดน้ำคือเป็ดนี่แหล้วเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกท่าน <coughs> ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัปปี อะไร หายใจทางหีก็มี <laughs> โอ้ย สารพัดนะครับที่มันจะทำนะครับ ฟันเหลืองเพราะอะไรครับ โอ้ย โดนรังสี <laughs> จากการฉายแสง โอ้ย ตายแล้วครับ <laughs> แต่ว่า <coughs> เขาอยู่แผนกรังสีก็โอ้ยครับ พี่น้องเอฟซีนะ ฟันเขาขาวนะ หัวเขาก็ไม่ได้หงอกนะ <laughs> โอ้ย ตายแล้วนั่นมันเซิงแต่น้อยเนี่ย เซิงแต่น้อยบัดนี้ผมหงอกบัดนี้ ฮะ มันว่าอาบน้ำบ่อยทำให้ผิวเสีย โอ้ คือการหมักผิวบ่ หมักขี้ไคลนี่บ่ โอ้ย ตายแล้ว คือการหมักผิวบ่ โอ้ อาบน้ำบ่อยผิวจะเสีย ผิวจะแห้ง ว่างั้นเถอะ <laughs> ก็เลยอาบปีละเทื่อ ว่าซั่นบ่ คือควายนี่บ่ ว่า อ๋อ เกือกขี้ตมบ่ โอ้ คือการหมักผิวบ่ โอ้ ตายแล้ว เออ ฮะ โอ้ย หายใจทางปอดดีกว่าค่ะ มันหายใจทางหีเด้ มันหายใจนั่นน่ะ บ่ได้หายใจทางปอดคือเขาเด้อ <laughs> อีห่ามึง แต่มึงก็ช่างพูดเนาะ เออ ผมก็ไม่อยากเชื่อว่าออกมาจากปากมันได้ยังไง นะครับเนาะ แก่จะตายอยู่แล้ว โอ้ย ทะลึ่งตึงตังนะครับ อีนี่นะ นะครับ ตอนนี้การที่อะไรครับ ทำเรื่องอะไรให้ลูกนอกไส้ติดคุกตอนนี้นะ เข้าใจไหม การที่ออกมาพูดนั่นพูดนี่นะครับ เพื่อที่ต้องการที่จะให้ลูกนอกไส้นี่ติดคุกติดตารางนะครับนะ เพื่ออยากให้ลูกนอกไส้นี่ติดคุกติดตารางตอนนี้นะครับ FC มันคิดไม่ดีนะครับ มันไม่มีความปรารถนาดีต่อลูกนอกไส้มันหรอก พี่น้อง FC นะ มันอยากให้ลูกนอกไส้มันติดคุก แต่อะไรหลักฐานมันทนโท่ที่พี่เก่าเอามาเปิดไง พี่นงสวัสดีครับ หลักฐานมันชัดเจนครับทีนี้ หลักฐานมันทนโท่ ไถพรวนครั้งที่ 1 ไถพรวนครั้งที่ 2 เป็นไงครับ เงียบกริบทีนี้ หุบปาก ทำไมไม่พูดต่อล่ะ ไม่ว่าจะเป็นบักตะนวยควยเสียก ทำไมไม่พูด เงียบกริบ <laughs> เงียบกริบ <coughs> แล้วมันต่างกันกับบักไหลทีนี้ ต่างกัน ผิดก็ผิดเหมือนกัน แต่อะไรครับ ใครจะหนักกว่าใคร มันขึ้นอยู่กับตรงนี้นะครับ มันขึ้นอยู่กับตรงนี้ แล้วสิ่งที่สำคัญการที่ทำกับบักไหล มันจะเดือดร้อนถึงใคร พยานปากโทอีกทีนี้ เห็นไหมน่ะ เขาก็ไม่ยอมไง ถ้าโดนก็ต้องโดนเหมือนกัน <laughs> เขาไม่ยอมอีกทีนี้นะ ไปชี้แปลง เหมือนอะไรครับ เหมือนจะให้พยานปากโทนี่โดนด้วย เห็นไหม ความคิดของมันนี่นะครับ มันเป็นแบบนั้น เห็นไหมครับ บักหัวรุ่นนี้ก็ไปถ่ายได้ทีนี้ ไปถ่ายแปลงพยานปากโทได้ทีนี้ ที่เขาปลูกบ้านทำบ้านเป็นหลัง ถมที่ถมทาง เห็นไหมล่ะ ไปถ่ายเขาอีกทีนี้ เห็นไหมล่ะ นะครับ ต้องการอะไรน่ะ นี่ หวังดีประสงค์ร้ายนั่นน่ะ นี่แหละครับ เดี๋ยวรอดูได้เลยครับ ความบันเทิงกำลังจะมาถึง จะมีมหกรรมในการแฉกันเกิดขึ้นนะครับ นี่แหละ มันก็เลยไม่จบไม่สิ้นทีนี้ มันก็เลยไม่จบไม่สิ้นนะครับ พี่น้อง FC นะ นี่แหละ บานปลายทีนี้ ดูแล้วลูกนอกไส้ติดแน่ๆ <coughs> ถ้าโดนรอบนี้ติดนะพี่ เรียบร้อยนะ เพราะรอลงอาญา แล้วการเข้าไปทำประโยชน์ การที่เข้าไปบุกรุกนะ การที่เข้าไปบุกเบิกนะ การที่เอาแทรกเตอร์เข้าไปบุกรุก บุกเบิกป่าสงวนหรือป่าอุทยาน หนักนะ โทษที่รอลงอาญาก็ 2 ปีทีนี้ จำเลยที่ 1 ร่วมกับพวก ใครจะเป็นจำเลยที่ 1 นะ จำเลยที่ 2 จำเลยที่ 3 นะครับเนาะ